นานอีกนาน
รับต่อรับต่อรับต่ออ่า ไป
ถึงไหน นี่มันอะไรเนี่ยไอไอตรงตรง map นี่มันคืออะไรพี่ตรงเปี้ยงๆเนี่ยคืออะไร
ฮะ
เนี่ย
ก็ที่เออ
ให้ทำให้ทำลายเหรอ
เออให้ทำลายมั้ง
โอ้ยเงิน
เป็นเป็นภารกิจภารกิจย่อย
ไม่เอา ภารกิจอันนั้นมัน side quest เราเอา
เออ
object objective quest เดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวก่อนมี power power ดู
เออชนรถ
element element ไฟไฟไฟ ไฟไฟไฟ
เออว่ะขอไอ้นี่ดีดิ อัพอัปเกรดอัปเกรด
อัปเกรดก่อนได้ไหม
เออ
วันนี้เราจะมาโชว์อาวุธใหม่ฮะที่จิ้มตูด
แล้วว่า
ล่อตูดแม่งเสียบ
ที่ stamina นี่มันหัวข้ออะไรพี่
อ่ะมันอยู่ในโบนัสโบนัส เอ้ยมันอยู่ในอัพอัปเกรดสถานะตัวละครอ้าวเฮียติด
stamina นะ ไม่ใช่หัวข้อครับตอนนี้ผมอยู่ในอัปเกรดแล้ว
เออมันอยู่ที่เอ่อ ability ability
โอ้เวลผมยัง noob noob อยู่เลยครับ
อยู่ข้างล่างเลยอะ
เวลผมยัง noob อยู่เลยครับ
ไก่ไว้เท่าไหร่
มันต้องเวลสิบว่ะผมเวลหกอยู่เลย นี่มีมีการเพิ่มแก๊งแล้วพี่
มีแก๊งไงก็คือเปลี่ยนทั่วไอ้พวกพวกตัวแก๊งของเราอะ
ไม่รู้อ่ะผมรู้สึกว่าผมมีแก๊งนั้นงั้นๆว่ะ
เออเราไม่ค่อยได้ใช้แก๊งอยู่แล้วแหละ
ไม่เก่งไม่เท่ เออ ตัวคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเกเฮ้ยเก ได้ข่าวชอบล่อตูดเนี่ยนะ มามากูจัดให้
กิน เฮ้ยอันนี้อะไรอะ Holy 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 Crushes Transfer of ห้าร้อยเนี่ยคืออะไรครับ
อะไรอยู่ในไหนอยู่ในหมวดไหน
อยู่ในหมวดโบนัสนะครับ ไอ
เออ
Cash Transfer Rate นะครับ
อ๋อที่บอกให้กดแคสนั่นไง ที่บอกให้กดเพิ่มไอ้กดรับตังค์อ่ะที่กดรับตังค์อ่ะแหละได้ได้ตังค์เยอะขึ้น
อ๋อได้ตังค์ห้าร้อย
เฮ้ยเกนี้ยังไม่ไปว่ะมาเอาอีกทีนึงชอบเลยติดใจ
เฮ้ยพี่พลังอัปเกรดเพิ่มขึ้นแล้วอ่ะ เย้วอลัน
อ่ะลองลองลองกระโดดเข้ากำแพงกดชิปดิวิ่งขึ้นเลย
เวลามันคล้ายๆ Prototype ใช่ไหม
<laughs> เป็นโปรโตไทป์
<laughs> ก็บอกแล้วไอ้เกมนี้ล้อเลียน <laughs> ล้อเลียนกันไปทั่ว แล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยแล้วกรีดไอ efficiency นี่คืออะไรอ่ะ
ท่าร่อนไงท่าร่อนก็คือจะเสียจะไม่เสีย stamina ไงคือเสียน้อยลงอ่ะ
อ้าวเสร็จหอยขมอัพฮะ โอ้ มันดีอย่างนี้นี่เอง ไหนขอลองเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเจอเกย์แล้วเหี้ยไอ้เกย์ดำ
ถอนตังถอนตัง อื
อืมล่อตูดก็ให้
อ
อ่ะเข้าประตูไปเอาเย็นเละเลยครับ
<laughs> รอตูด เดี๋ยวขอลองร่อนหน่อยนะครับ
ก็คือเสียค่า stamina น้อยลงอ่ะ
เออว่ะ ใช่ใช่ แต่ท้าวิ่งแม่งผมเวลสองแล้วเจ็ดเต้
ชืบ เร็วขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่ไปภารกิจกันดีกว่า
Let's go
ภาระพิกิจ
ขึ้นตึกแล้วก็โดดเอาดีกว่าไกลกว่า
ใช่ วอลลันได้ไหมเนี่ย
วอลลันขึ้นเลยฮะ
หนี โอ้โหย มือโหดไปเปล่าแซด
Prototype
เจ๋งว่ะเจ็ดเต้วอลลันแล้วฮะ
Prototype
วิ่งไปอยู่ไอเนี้ยบนตึกสูงๆอ่ะแล้วค่อยร่อนมาทีเดียวให้ถึงไปเลย
เออใช่เนี่ยร่อนมาแล้วเนี่ยร่อนมาแล้วโอ้โหแล้วตัวพี่ใส่กระโปรงด้วยโอ้ย
โอ้โหเห็นหมดเลยเนี่ย
โอ้ โหเห็นเลยอ่ะ
โอ้บ้าจริงพาน้องหืน แย่ว่ะ
เฮ้ยแม่งเฮ้ยแต่
นี่ผมยังไม่สิบแปดนะเนี่ยอีกนิดเดียวจะสิบแปดแล้วกำ
เฮ้ยแต่แต่แม่งมองไม่เห็นว่ะโอ้โหแม่งเอ้ยโพลีกอนแม่งบัง
เออ
แย่เลยโอ้เสียดายเสียดาย โอ้ถึงแล้ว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 
โอ้โห ร่อนนานดีว่ะ
อื
สะใจเลย
ม
เราตั้งฉายาว่า Rainbow Dash Hip Hop
เห็นบนแล้วเล่นบนแดนยอดนักล่อน
ยอดนักร่อน Rainbow Rainbow Dash ร่อน
อันนี้ภารกิจอะไรวะ
ภาระพิกิจ
The Zin are using C I Ds to bring a downed hotspot online.
เอ๊ะ จะ
You can take the C I D from them
อ๋อเรา ต้องมานี่ไงมาเอาตัวไอซี
มาพังไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
มาเอาตัวเนี่ยตัวหุ่นยนต์เนี่ย มา เป็นพวกเราตัวหนึ่ง
so the A I can upload its personality into the new shell.
เพื่อไปสอดแนม
คือต้องเอามาเป็นพวกเราให้ได้สักตัวหนึ่งอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะไปแฮกเหรอ
อ่าเดี๋ยว น่าใช่ ไปขโมยของพวกมันมาแล้วแฮกมาหรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้น
ภารกิจนี้ยังไม่เคยเล่น
Go back to that first hotspot you took down.
ไปไหนวะ
You can get a C I D there.
Just shoot the guards and help myself, right?
อ่ะ เนี่ย
Sure. Go with that.
โอ้โหแม่ง
ใกล้ๆนี่เองใกล้ๆเอง
Just get one and take it to a safe spot.
เดี๋ยวนี้พัน เมตรถือว่าใกล้ๆ
I don't want to deal with Zin while trying to hack that device.
ครับ เมื่อก่อนพันเมตรได้ร้องหูเลย
ร้องแบบโอ้โหแม่งไกลว่ะไอ้เหี้ย
เออภาคสามอะภาคสามนี่ภาคสามลง
ภาคสามแบบ ใครใครใครเคยเล่นนี่
ภาค
จะบอกว่าโอ้โหแม่ง
At this point, the A I is purely information.
ไกลว่ะไอ้สัตว์ มึงตายแล้วมึงสปอนมาแถวกู
He's entirely digital.
ดิ
You could download him to your phone if you wanted.
อะไรอย่างงี้เลย
ใช่
Why? Does he want a body?
เฮ้ยตรงนั้นพี่ นี่แล้วนี่หว่า
I guess if he doesn't want to be stuck in a simulation forever.
ยึดไปแล้วนี่หว่า หำ
Good point. I'll check the ship for a suitable shell just in case.
มันบั๊กมัน โป๊มันโป๊
เดี๋ยวนะ ไก่ มายังไก่
Along with the C I Ds, the Zin are transporting a prototype for a contained force
มายัง ยังไม่ยังไม่มาขอ ลุยลุยก่อนละลุยก่อนละ
โอ้โหอะไรอะครับ
recursive feedback projector.
Kinsey, that sounds
ลุยตัวหำหำทั้ง
ตรงนี้ได้ไงฮะ
like a whole lot of bullshit.
<sighs> Imagine a gun
อืม
นี่ดรา ก้อนบอลนะครับรู้จัก
that fires a bullet that bounces from
ปะ
มาเป็นดราก้อน บอลเลย
one target to another to another to
ปานดราก้อน บอลนะครับเนี่ย
อิชนี่ได้ปืน
another like a pinball, racking up a
ใหม่ไก่มาเอาปืน
อือหืออือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
billion points.
Yeah,
ล้วงล้วงไข่มัน อยู่
okay then.
หลวงไข่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เอ้ยปืนเด้งชิง
Be careful not to damage all the C I Ds.
อือหือดราก้อนบอลนะ
I don't know when or if we'll get another chance to get one of these.
ครับไหนปืนนะฮะ
ปืนเด้ง ชิงเด้งชิงอู้อู้เด้ง
Don't worry your pretty little head, honey.
ชิง
I got this.
เอ้ยอยู่ไหนปืนน่ะอยากได้อะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงที่พี่ยืนเนี่ย
นี่เหรอ
เออในถังหยิบยัง
เอาผมได้แล้วดีกว่าได้เมื่อไหร่วะ
เออ ปืนเด้งชิงเด้งชิง
เอาปืนเด้ง
เด้งชิงเด้งชิง
ไม่มันนะครับมันต้องอย่างนี้ฮะ
เอออย่างนี้มันกว่า ซูเพล็ก
ดูเพลงเลยวะนี่ ของผมพี่โอ้ยแม่งท่าแม่งโหดอะ
โอ้กระโดดทิ้งเข่า
ครับ
Which one of these C I D things should I grab?
ไปไปไปเอาซี
It doesn't matter. Just pick one.
มาคนละตัวคนละตัวคนละตัว
ซี ไอดี เหรอ เรียกเรียกว่าอะไร ซี ไอ ดี อ่ะ
ใช่มันชื่อ ซี ไอ ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นหน้าเล่นตามัน พอสัมผัสได้ไหมจะอ้าวเฮีย
เอ้า
What did you do?
พังอีก
I touched it.
เอา
Well, touch it different next time.
ตัวนี้แล้วกันตัวนี้แล้วกัน เอาจับ
<laughs> ยิงแม่งเลย
เอาเอา
Kinsey, come on.
ระเบิด
Pin this on me.
เอาตัวนั้นเหรอ
ผมว่าแม่งต้องเหลือตัวตัวเหลือตัวเหลือตัวสุดท้ายอ่ะอ่าตัวนี้ฮะโอ้โห
ตัวนี้เหรอ
โอพิกิ
อ่ะ
Woohoo!
ตพาซวย
เอาได้เพื่อนแล้ว
ได้เพื่อนแล้วเว้ย
Kind of you. Quick, get to a safe spot so you can crack it
เฮ้ย
ยัง
open.
ไปนู่นเร็วๆมันไงมันก็ตามมาทันไปโดดลงไปเลย
ไงต่อ โอ้พี่แม่ง speed เวล
อืม
Any particular place?
สามอ่ะผมเกลียด พี่กิต
Just away from the Zin.
<laughs> กำ
Pick someplace they won't find you. Is this going to take forever?
ผมเกลียดพี่กิตครับ
I won't know until I crack open the device and see how it ticks.
แม่ง speed เวลสาม
มันมาแล้ว
คืออะไรอ่ะ
เราเราต้องมา protect ไอ้ซี
We do this right here. Keep an eye out while I work on this.
ไอ ดี
I guarantee the Zin have a way of finding these devices remotely.
อ๋อ เอ้า มันมาเมื่อไหร่วะ
มัน warp ตามพี่มา
หำ
Here comes trouble. Don't let them take the C I D. Work fast.
เฮ้ยยิงมาผิดปืนหำ
ยิงไม่ทัดใจครับผมซัดไฟใส่แม่งเลย
เออซัดไฟดีกว่า
ตอนจังหวะนี้ช่วยๆยิงไปก่อน ลำอื่นมาค่อยซัดไฟทีเดียวเลย ใช้ไฟให้คุ้มนะฮะเนื่องจากมันเป็นพลังฟรี เน้น cooldown อย่างเดียวเฮ้ยมาละ
มาทางไหนวะเนี่ย
เนี่ยข้างบนข้างบนหัว ซัดไฟแม่งเลยอื้อหมด
เรียบร้อย นะไง
แบบล่วง เฮ้ยใครวะใครวะใครวะ
นะตัวนึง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 
I always hate.
I don't care อือล่วง
อืม
แต่รู้สึกพลังมัน
ต้องป้อง
cooldown ช้าใช้พลังน้ำแข็งดีกว่า
Oh, hey!
เอ้ยดาวกูดาวช้างคู่ต้องไปต้องไปอัปเกรด
I found the tracking
มัน
Finish yet? Would you like to take over?
ใช่เหรอ
อืมต้องอัปเกรด มัน
I could shoot aliens for a while.
โอ้แล้วก็ไม่มันเนี่ยครับนี่ปาน้ำแข็งใส่
Fair enough.
ล่วงไป
รู้สึกว่าปาไฟแม่งจะชัวร์กว่าเนื่องจากว่าไอ้นี่ อะไรมันมัน
ไฟมันไหม้ด้วย
burn ด้วยใช่ นี่ทำอะไรครับดูดดูดข้อมูล
น้ำแข็งต้อง
จากทางราชการ
มัน มันกำลังนี่มันกำลังจะเปลี่ยน ข้อมูลมาเป็นพวกเราอยู่
Almost done. Kinsey, where are we on this?
อ๋อ เสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไก่ทำอะไรมันตกเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรผมก็โดดเฉยๆเนี่ย
เอ้ากำ เหาะ
Hold on.
มันกลัวไงตกใจขับขับแล้วระบบผิดพลาดเลยตกใจผมอะ
<laughs> บินมาไม่ถึงเลยพังแล้ว
ความรู้สึกมันมีใครยิงอะไรจากที่พื้นนะฮะ
Little bit more.
มีมีอย่าอย่าไปชะโงกหน้าดู
จะโง่ดูดีกว่า
Okay, the C I D is cracked and clear for uploading.
เหมือนมัน ยิงกันเองแต่ก็ไม่ใช่เหมือนมันจะยิงเรา แต่ยิงก็ไม่โดนหมายความว่ายังไงวะเนี่ยงง
Inputting the A I code now. Uh-huh.
เฮ้ยเฮ้ย ซี ไอ ดี ลง แคก เรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยของ
And how long till the upload's finished?
ปลอมเลยมันลงแคก
ลงลงแคร็กเรียบร้อยครับ
ลงแคกลงแคกหูยป้องกันมัน
fifty-five minutes?
โอ้ยชั่วโมงนึงเลยเหรอวะ
ห้าสิบสี่นาที
The connection in this area is slow.
เฮ้ยมึงเอาจริงอะ
Get closer to a major connection point like a power plant, and this
ไอ้เหี้ยห้า สิบสี่นาทีหำ
บ้าป่ะ
might go faster. Why didn't you leave me there first? Because a major connection point for the simulation is going to be heavily guarded.
โอ้โหคลิปนี้พอฮะ จบภารกิจนี้กูจบครับ
But Sid will download Well, probably, but
ห้าสี่โอ้ย
แม่ง
Me.
แคกนี้เลยเหรอ ยังไงฮะเอาไม่ใช่มันฝังตัวแคร็กฮะ
เฮ้ยไปไหนอะ ไปนู้นไป เฮ้ย ออกไปนู้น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 
โหแม่งแคร็กชั่วโมงนึง นี่ร้องไห้นะฮะ
Once Sid's working, when will we be able to get the cabinet back together?
มันต้องไปทำการให้ให้มัน
Well, assuming the A I wasn't lying, I don't see a reason why we shouldn't be able to get right to it.
ดาวน์โหลดเร็วที่สุด คือ ย่อจากห้าสิบกว่าที เหลือเหลือเหลือประมาณสิบห้าที
Speaking of which, who do you want to grab first?
อ๋อแบบแชร์ดาวน์โหลด
Pierce? Johnny? Well,
เออใช่แชร์ดาวน์โหลดอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย มันมันก็จริงๆว่าเออช่วยกันแล้วเหมือนกับ
Miller? Oh my god, why? Matt turned over a new leaf at the Steel Port.
เหมือนกับยัง ไงทำคลิปคนละสิบวิแล้วเอามาประกอบ กันอะไรเงี้ยเอาคลิป
Hooked up with M I
อืม
มาประกอบกัน
six, helped us nail Cyrus Temple.
โอ้พี่ไม่เก็บแล้ว ผมเก็บเองก็ได้เอาเก็บไม่ โดนไม่เก็บแม่งละ
He's a useful guy.
ใช้ต้องใช้
Useful?
ไอดี
This situation's too big,
เอ็ม นะ
ไอเดีย
even for you, Kinzie.
ไอเดีย
I want to get you some backup.
เป็น กรรม
I'm doing just fine without
สอนเด็กลงแคกอะ
Miller.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
Just fuck him and get over yourself, Kinzie.
ฆ่าเอเลี่ยนให้หมด
เฮ้ยโอ้โห ไปไม่ชวนอีกนะฮะ กูปาแม่งฮะกูดักกันบอลฮะ
อืมกระโดดที
Gotta clear out these sin first.
อืม
มาเป็นโงกุลเอ้ยไหนบอกว่าเรโบแดกไงกลายเป็นโงกุลได้ไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิมันโอ้โหล้อเลียนไงล้อเลียนเออ
รู้สึกว่าจะมีแต่ง
ผมไม่ให้พี่ฮะอืมไม่ให้
รู้สึกว่าจะมีแต่งตัวเป็นโงกุลด้วยนะ
เอาแม่งไปโดนมันร้อนตามอีกเวรกรรมนี่จริงๆ headshot
อ่าสตาร์ทดาวน์โหลด
downloader
อ่าไปดาวน์โหลดเลยเอาเอาเอาคลิปอะไรคลิปอะไร
เอาเอาเอาโซล่าโซล่า
Mash the button and ta-da!
โซล่าเหรอ
โซล่าดิพี่ เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยเอ้ย ฟัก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 
Something on your mind, Kinzie?
ฟังฟังฟัง
That's just part of the process.
ภาษาอะไรอะ
La-di-da.
ฟัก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  ฟักฟักฟัก
Full download should only take about sixteen minutes.
ควินซี่ ยังขำเลย
There's some trick you can pull to make it go faster.
protect อีกแล้วเหรอสิบหก
I'll see what I can find. There might be
สิบหกนาที
อ๋อแต่มันฝังลงไปใช่ป่ะ
additional access points we can use to increase the bandwidth.
ใช่ใช่
ก็ต้องไปที่อื่นอีก
ไม่ต้องที่อื่นอยู่ที่นี่แหละ
ฟัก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  ไอ้กูหา
มาเพียบแน่เลย
ฟัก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 
ยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับพี่ก็ไม่ปาละฮะโอ้ยทนุถนอมทำไม เออพี่พลังน้ำแข็งไงผมพลังไฟ
อืม อ่าฮะ
เฮ้ยจริงๆต้องสลับกันนะเว้ยตามสีแล้ว
ใช่ กรรม
พลังมันอลังจังวะ
อืม
มาแล้วกูปาดักหน้าเลยอืมเอาแม่งโทษโทษกดผิด
อ่ะ กรรม
เองกรรม
เงือบเลยฮะ
เงือบเนี่ยกดผิดเอามึงไปร้อนอะไรในรถวะเฮ้ย ชุ่มคอ
ชิมกา
ชนแม่งอืมวิ่งชนนะครับ มึงไม่ต้องมากูวิ่งชน
เร็วๆดีโหลดเร็วๆสิหำ
โหลดบิดไม่เป็นเหรอฮะ
อย่างเงี้ยครับ
ใส่โหลดบิดไม่เป็นเฮ้ยโดนไฟโอ้ยโอ้ยร้อนแรงอ้าอ้าไม่เคยร้อน
เด็ก เฮ้ย เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้โหมันมันกำลังยิงไอซีดีเราอยู่
ไหนไหน
นี่เนี่ยเสร็จ
เออเออ คุ้มกันคนละด้าน เดี๋ยวผมยิง support ให้โอ้ช้าว่ะอือปลาแม่งเลย
เตะเลยลอยอู้อู้อู้ อู้
ร้อนร้อน โทษโทษโทษวันนี้ร้อนแรงฮะช่วงนี้ hot
ช่วงนี้ฮอตเหรอ
เออยานมาว่ะ
เฮ้ย ยานยาน ลงมา
อืมช่วยแรงหนึ่ง
แรมแรมแรม
เออเอาปืนกลดีกว่ารู้สึกว่าปืนกลมีสมรรถภาพในการทำลายล้างมากกว่าปืนจิ้วๆนี่
เป็นชิว
ขอเรียกเธอว่าปืนจิ้ว
I found an access point that
เฮ้ยไป speed up download ไป
Get to it and activate it.
เยี่ยม
ไปเลยพี่ไปเองถึงแล้ว
ผมถึงก่อน
I'm there.
ไม่เอ้ยเอ้ยมิยาบิมิยาบิ
เอามีบีเหรอเราเรียกมีบีเหรอ
And it's on.
เออนั่นแหละเออคลิปนั้นแหละ
เฮ้ย
There's a second access
อันเซนป่ะอันเซนป่ะ
อันเซนดีวะ
เฮ้ยไป speed up ไป
จังหวะนี้ แล้ว
speed up download ต่อ
ไป
อุ้ยเชอะ
I got to the second one. Okay,
เอ้า
ตามผมเลือกฮะคราวนี้ฮะ
both access points are done. Is the download going okay?
เฮ้ยฝรั่งลูกครึ่งก็เชื่อแล้ววะลืม
Much faster.
อ่ะ
Much,
ลืมแล้วเหมือนกัน
too fast.
ลูกครึ่งอะที่มาแรงอะช่วงนี้ครับ
Stay calm.
ลืมไม่ดูนานเนี่ย
Overloading?
Overheating! Get to him and cool him down!
<laughs> กำ ไม่ได้ดูนานเลยว่าลบลบลบออกจากฮาร์ดดิสก์เนื่องจากว่าจะ cast Saints Row เต็มๆอะไรเงี้ย
เอ้ยกลับเอ้ยมันมันดาวน์โหลดมากเกินไปเครื่องมันจะระเบิดเฮ้ยหำ
<laughs> อ้าวแม่งนี่มันคนนี่ว่ะ
Gonna blow!
ไปหยุดมันเร็ว
เดี๋ยวมันเอ้านี่ไงน้ำแข็งอ้าวแช่แข็งเลย
Okay, okay, we're good. We're fine. I managed to throttle the connection a bit,
เออ เกือบแล้วไหมล่ะ
อ้าวเย็นลงแล้ว
so it should be much more stable now.
How much longer on this damn download?
เออปืนนี่แม่ง
Three minutes.
มี
Don't mind me, I'll just stay in here and get shot at.
เอา การทำลายล้างดีกว่าปืนนู้นอีกครับ
อ่ะ protect สามนาที
โอ้นี่ผมต้องไปช่วยเพื่อนอีกใช่ไหมเนี่ย เออมาแล้วบินมา แล้ว
Come on, murder
Come on
Murder bot?
เฮ้ย robot เหรอหุ่นยนต์เฮ้ย
Honey?
คนเหล็กสองศูนย์สองเก้าเฮ้ย
Oh, now doesn't keep
ไก่มาเร็ว
ใช่เหรอวะ
cover it.
ปาระเบิดใส่แม่งเลยครับ
เฮ้ยคนเหล็กสองศูนย์สองเก้า
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนวะเนี่ย มึงผิดเรื่องเลยหำ
เฮ้ย โอ้ย Terminator เหี้ย
โอ้โหแม่งตบปิวเลยวะ ไอ้เหี้ยมึงโหดปะวะ โหดไปนะ
มึง Terminator เหรอมึงเจอปืนสหรัฐอเมริกาโอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะฆ่ามึงไงวะเนี่ยไหนไหน
นี่
Get see the skin of robot body instead?
โอ้ปืนเหี้ย เนี่ยเปรี้ยวจากไหนฮะ
Do you really want to give some rogue A
ดี แอลซีฮะ โอ้
โอ้เดียวซีโอ
I an exoskeleton equipped
เฮ้ยไก่ก็มีไหมเหรอ
้ยโกง
with weapons and a history of violence?
ไม่รู้ว่า
Good point.
Besides, I already found a real skeletal
ทำไม pre-order มันมีเหรอ
ใช่ไก่ก็มีนี่ก็ต้องเข้าไป
body for him on the ship.
ดูในตัด
So, you know, synchronicity.
ไอห้องอาวุธของเราเองอ่ะ
อ๋อผมไม่ได้ไปดูเลยอะครับ
อ๋อ
มึงเร็วๆดีวะหนึ่งนาทีห้าสิบครับ
เร็วไอ้หำเร็วๆมึงโหลดมึง
ไอ้นี่ไงผมหยิบปืนมามาใช้แม่งเลยฮะแม่งไม่ต้องละดีเอลซง ดี แอล ซี เนี่ย
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ laser arm
นี่
เฮ้ย laser arm เหรอลองลองดูดิ
เออเออค้าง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 อย่าค้างเนี่ย
เฮ้ยแรมเฮ้ย laser arm แอมแรมมา <laughs> มันเปรี้ยว
<laughs> ลีลาลีลา ปาแม่งเลย
คนเหล็กสองศูนย์สองเก้าฮะ น้ำแข็งไม่แดก
พี่กิตพี่กิตนี่นี่นี่ดูดู
ไหนวะ
นี่นี่
เฮ้ยเอาโล่มันมาด้วยเหรอ
เอ้ย <laughs> เท่แต่แม่งพอกดวิ่งปุ๊บโล่หลุดเลยไม่ไม่มันไม่มัน
เนี่ยซากคนเหล็ก <laughs> ซากคนเหล็ก
ซาซาคนเหล็กอ่ะอือ
เฮ้ยโดนโดนโดนกำ
Data bottleneck encountered.
เอาโทษโทษ
เหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที
มันมาเดี๋ยวมันมาคอยดูมันมา
ซากเทอร์มินาเตอร์
เฮ้ยพี่กิตลองยิงปืนกลดูดิแล้วพี่กดตัว อาร์ เป็นการลดอุณหภูมิปืนได้
อ๋อเหมือนเหมือน นี่เลย
เหมือน reload
เหมือน reload
ใช่คือยิงไว้ให้หมดก่อนนะครับแล้วอันนี้กดตัว อาร์ แช่ไว้แล้วมันจะแล้วมันจะทำความเย็นได้เร็วขึ้น
โอ้โหแหลมเลย
โคตรดีอ่ะ
อีกสี่สิบวิแล้วหำโหลดช้าจังวะ
รู้สึกมันมีเสียงอะไรเดินมาว่ะ
เอ้ยมีอะไรเดินมาวะ
ไม่รู้อะผมได้ผมรู้สึก
เฮ้ย สามสิบวิ
โอ้ยพี่มัวแต่ยิงกับมันปลาแม่งเลยฮะ
เมื่อกี้พี่ยิงว่าวไปทีนึงไง
มัวแต่ยิงกับมันปลาแม่งเลยอ่า
เร็วไอ้หำเร็วยี่สิบวิเร็ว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 
ยี่สิบวินี้ฉันรู้สึก ปวดขี้
โอ้
เออตุ่มขี้แตกแล้วเนี่ย
เอ้ย มาแล้ว
Any more for any more?
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
อือหือมาเป็นดราก้อนบอล
ด้านนู้นไม่มีโอเค
เรียบร้อยแล้ว
nice
เรียบร้อยเย้
Download complete.
อ่
complete
All right, time to kill us some aliens.
า
Oh god,
ฝากฝาก ฝากฝาก
I'm gonna regret getting a real body, aren't I?
ฟังฟังฟัง ฟัง
โคตรฮา
Oh, sick! This is a start of a beautiful friendship.
เฮ้ย
ขอย
อ้าวเฮ้ยใครมาเฮ้ย
ไอตัวอะไรโอ้ท่านไฟอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ธาตุไฟมันรู้สึกจะเป็นตัว ธาตุที่แบบว่าไว้จับสิ่งของได้ นี่โดนเลยโดนเลยโดน
ไม่รู้ว่าแต่กูปาก่อนเลยจังหวะนี้กูยิง
Can I should be able to transfer
เฮ้ยเอาเฮ้ย
กันนำ
some of this power.
เอามาถึงตายเลยเอากดไปแล้ว
เฮ้ยขอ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  โอ้พี่ฮะทุกทีเลยอะ
เมื่อกี้กำลังยิงอยู่เฮ้ยมันทีเดียวตายเลยไก่ตะเกีย
เออดิมันแรงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ผมไม่เคยจะได้อะครับอยากได้มั่งพี่เกียรติอะ
ทุกทีสู้ ทุกที ทุกทีสู้ตั้งนานนี่ยิงยิงคนละป้าบทีเดียวตาย
มึงมึงมึง
Awesome.
แพ้แล้วผ่าน
นี่ไงได้พลังพิเศษ แล้ว
Kill people with my mind.
แต่ผมผมไม่เห็นได้เลยไม่เห็นได้เลย
เดี๋ยวก็ได้ด้วยกันนั่น แหละ
Welcome to being able to move things with your mind.
ได้เหรอวะไหนดูดิ
เดี๋ยว
power เฮ้ยพลัง power เพิ่มขึ้นมาว่ะพี่
นะ
มีอัปเกรดด้วยอ้าว อ๋อเดี๋ยวมันไปสอนไง
นี่ไงนี่ไงไปสอนนี่ไง กดกด
ฮิวเหรออ๋อ
<laughs> ล่างไปแล้ว
เออ
สู่ความว่างๆอันไกลโพ้น
ดึงดึงดึงมันมา
เฮ้ยนี่ไงเอารถเอารถเอา
เอ อ
นี่ไก่มีของมาเล่นมาใหม่แล้ว นี่รถ
เออ
รถโยนใส่แม่งรถโยนใส่แม่ง เอาเฮ้ยเอาแย่งหมด
<laughs> ไส้กรอกบิน โยนขึ้นฟ้าดิพี่ เอออ้าวโยนใส่ผมไหม
เอาเมื่อกี้เห็นมันยืนอยู่เฮ้ยมัน
เอ้ยดูดูข้างบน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 
โอ้โหก็ว่ามันหายไปไหน
เออ
That's rather pretty looking.
Yeah. It has more clusters in it.
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไก่ที่ที่ไก่บอ
Pick it up with your mind and smash it open.
กว่ากล่องอะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมันที่โยนจากกำแพงโยนไปไหนวะนะ
เอาแม่งชิบหาย
เอาเฮ้ยโอ้โห
เออก็กำแพงไง
อดของเลย
เอาเอาของเหรอ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะ
Okay, now use that power to throw things at the Warden and take down his shields.
นี่ แน่โยนใส่แม่ง โอ้ชิต
เออเอาวูบวูบเอาวูบวูบวูบเอาวูบวูบวูบ
โอ้ วูวู
เอา
วูบดิวูบ
วูบ วูบวูบไปเลยวูบไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนหนี
หนีไหมวูบวูบไปมึงวูบ วูบวูบ
วูบดิวูบวูบ
เฮ้ยถ้าไฟนี่แหละได้ผลสุดแล้ว มึง
นี่
มึง
ต้องต้องโยน
อ้าวค้างเลย
โยนใส่แม่ โอ้ชิตอืม
มึงไม่ต้อง
วูบดิวูบดิวูบวูบวูบดิเออ มึงตายไหมตายไหมเอาตาย
Nice job.
ไม่โหดวะ
กดเอฟ สองอ่ะอ๋อ
I'm sure you'll have plenty of chances to use it.
เอฟสอง โหไปกด เอฟ หนึ่ง ตั้งนาน
เอฟ หนึ่ง เป็นท่าท่าเนี่ยท่ายิงพวก
พวกท่าใช่
ท่า ท่าท่าสอง
เป็นพวก skill โจมตี
อืม
อันนี้เป็น skill ควบคุม
yeah
โอ้โหจบไปอีกแล้วนะจ๊ะ
ดูว่า part นี้ยาวครึ่งหนึ่งชั่วโมง
ยาวชิบหายอ่ะพี่ อย่างนัว
โอ้โหได้เยอะเลยว่ะ
ได้พลังเพิ่ม
ได้ปืนใหม่
ได้ยานด้วยเหรอวะ
ซี ไอ ดี ไงมันชื่อ ซี ไอ ดี
โอ้ปลดล็อกอะไรอินลงหนังเยอะแยะเลย ได้ปืนใหม่มาด้วย
เยี่ยม
ไง สบาย